อะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันกันนี่บ่ค่ะเนาะ พามากินกาแฟอยู่นำสวนหลังเรือนเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ ผู้ใดน่ะมาจิบก็มาค่ะ เบิ่งพี่นกบิน โอ้ย สะออนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อากาศช่วงนี้เป็นแบบมืดๆอยู่เด้อค่ะเนาะ เป็นครึ้มๆอยู่ อะ ว่าน่ะใช้เรื่องเตือให้ฟังค่ะ ใช้เรื่องอัน เมื่อวาน เมื่อวานเอาน้องชมพู่ไปเก็บอยู่โรงรถเนาะค่ะเนาะ จ่ายอันของมาแล้วล่ะค่ะ เอื้อยก็เลยมา เมื่อวานเอื้อยเฮ็ดบาร์บีคิวกิน เพราะมันเป็นอากาศดี เอื้อยก็เลยมาจอดอยู่นำอันหน้าเรือนหน้าโรงรถเอื้อยอยู่นำเรือน ก็มันก็ตอนแลงแล้วล่ะค่ะ ประมาณอันทุ่มหนึ่งเนาะค่ะ เอื้อยพันลืมเอาไปเก็บค่ะ นึกว่าเอาตัวผู้เจ้าไปเก็บ บัดนี้เอื้อยเลยไปเปิดอันโรงรถแล้วเห็นมันจอดอยู่ แฟนเอื้อยก็เลยบอกว่าหั้นโตบ่ได้เอาไปเก็บอันนี้ยังอยู่เด้อนี่ว่า เอื้อยก็เลยอันเอาไปเก็บค่ะ มันเพิ่นแจ้งเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานมันเป็นแดดออกเนาะ มื้อแดดออก แดดอากาศดีค่ะ ยี่สิบองศาว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเอาไปอันเข้าอยู่โรงรถหนึ่ง ก็ขี่ไปก็สองนาทีค่ะ แป๊บเดียว อยู่เก้อๆเรือน เอื้อยก็ขี่ออกไปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นใส่เสื้ออันกระดุม กระดุมเสื้ออันมันเป็นเสื้อแบบนี้ล่ะค่ะ มันเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้ค่ะ แต่ว่ากระดุมทางเทิงนี่มันสิอยาก มันอยากหลวม รู้จักอยู่ว่าว่าเสื้อแล้วที่มันเปิดอันหลายเที่ย แต่ว่าเอื้อยบ่ เอื้อยก็บ่ได้ไปหยิบเขาเนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่ามันอยู่อยู่ก็แล้ว ก็เลยขี่น้องชมพู่ออกไปค่ะ มันก็มีคนย่างอยู่เด้อค่ะนำถนน กับเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เพิ่นเอาอันพวกอันสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ว่าเพิ่นคือเบิ่งเอื้อยแท้ค่ะ เอื้อยตุ๊กตาว่า อันนี้ใช้ความมัน <laughs> เป็นความตลกซะเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นความตลก <laughs> คลิปตลกใช้เรื่องตลกตัวผู้เจ้าค่ะ ก็เอื้อยก็ว่าเพิ่นคือเหลียวเบิ่งดีแท้ อัน อันสองคนนี่ว่าค่ะ ผู้ชายกับแม่หญิงค่ะ เพิ่นเอาไปมันก็อีกฝั่งมันก็เหลียวเบิ่งดีเด้อค่ะ เพิ่นก็บ่เว้าเตอเด้อค่ะ เอื้อยก็ขี่กันหน้าเบิดไป หน้าเบิดไปเลยเด้อค่ะ แบบก็มันก็เก้อเนาะค่ะเนาะ ก็ตามธรรมชาติของเอื้อยหน้าเบิดทะเลอไปนะคะ เบิดทะเลอไปก็เพิ่นก็คือเหลียวเบิ่งค่ะ คือว่าเพิ่นน่ะเว้าเตอแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าซี้นะค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เป็นเตอเด้อค่ะ เอื้อย เอื้อยก็เลยอันเอาน้องชมพู่ไปจอดอยู่นำโรงเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ อันอยู่นำโรงรถเพิ่น บัดนี้เอื้อยก็เลยก้มค่ะ เอ้า <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เว้าเรื่องความตลกของเอื้อยตุ๊กตาให้ฟัง เสื้ออันกระดุมทางเทิงเนี่ยค่ะ กระดุมอีกเม็ดหนึ่งมันเปิดเนาะค่ะเนาะ มันเปิดแล้วมันก็เลยเห็นแต่เสื้อชั้นใน <laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดอยากหัวค่ะ มันเปิดแล้วมันก็เห็นแต่เสื้อชั้นในเนาะค่ะเนาะ เพราะเราบ่ได้ เราเสื้อเสื้อชั้นในแล้วก็ใส่เสื้อนี้ทับไปเลยซี้กระดุมมันหลวมมันเลยเปิด หรือว่าเราดึงหั้นดึงนี้แล้วเรา เราเสื้ออันเสื้ออีกชั้นนอกเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเปิดมันก็เลยลงมาฮอดใต้เสื้อชั้นในค่ะ เสื้อชั้นในมันก็ถ้าเอื้อยขี่รถไปมันก็เปิดหมดบ่ค่ะ จมพอมันจั่งเหลียวเบิ่งเอื้อยค่ะ <laughs> เอื้อยเลยมาคิด เอื้อยเลย อ๋อ บ่ บ่ติเพิ่นเหลียวเบิ่ง ต้องสงสัยเพิ่นน่ะบ่กล้าเว้าเนาะค่ะเนาะ เพราะมันอยู่ตัวคนละฝั่งซี้นะ ผู้ชายมันก็เหลียวเบิ่งดี แม่หญิงมันก็เหลียวเบิ่งดีเด้อค่ะ แต่เพิ่นบ่เว้า แต่เอื้อยเพิ่นเอื้อยขี่รถจืดไปซี้นะ เพิ่นก็ยังเหลียวหันมาเบิ่งอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็ยังดีค่ะ เอื้อยยังนึก เออ บ่ได้รู้สึกเด้อค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้เบิ่งตัวผู้เจ้าว่าอั่นเม็ดเสื้อกระดุมนี่มันเปิดแล้วมันรั่วแล้วมันเลยเอื้อยขี่ไปลมพัดมันก็เห็นแต่เสื้อชั้นในกับเสื้อข้างข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนึกอยากหัวตัวผู้เจ้าค่ะ ก็เลยอันนั้นปิดค่ะ ก็แต่งตัวเรียบร้อยก็เลยย่างกลับมา ก็เลยมาบอกเล่าให้แฟนฟัง แฟนหัว <laughs> แฟนเพิ่นว่า ฮะ โตเอ็ดเถอะเกาะเพิ่นว่า <laughs> แฟนเลยถามว่าโตเอ็ดตะเลอก็ตุ๊กตาวะ หั้นเฮากระดุมเฮามันเปิดเฮยเฮาบ่เห็นรู้จักเห็นว่า คำว่าโตอันออกไปย่างหรือว่าอั่นเห็นเพื่อนบ้านเพิ่นเว้าก็แสดงว่าเพิ่นเว้าเฮาเด้อเฮ้ยวะ <laughs> เอื้อยก็เว้าซินี้เด้อค่ะ เพราะว่าคิดอยากหัวตัวผู้เจ้า เพราะเราบ่รู้ตัวเนาะค่ะเอื้อยก็บ่รู้ตัว กระดุมมันเปิดแล้วมันก็เลยเห็นเสื้อชั้นในมันก็เลยโชว์เลยว่างั้นเถอะปะ <laughs> ก็เลยขำตัวผู้เจ้า คิดอยากหัว ใส่ให้ฟังเพิ่นก็ยังแซวว่าโตเอ็ดตะเหลือเกาะเพิ่นว่า <laughs> โตเอ็ดตะเหลือเกาะโชว์บ่เพิ่นว่าหั้นก็เลยบ่ได้แม่นตั้งใจโชว์คือบ่รู้อยู่เพิ่นว่าเออเสื้ออันนี้โตเห็นโตว่าอยู่กระดุมมันหลวมเพิ่นว่าหั้น เอื้อยก็เลยอันเมื่อวานนี้บัดบัดมาอยู่เรือนมันเอาปิดแล้วมันบ่ออกเด้อค่ะบ่เปิด สงสัยเอื้อยมันท่าที่เรายกเสื้อยกยกแขนยกเตอเนาะค่ะแล้วมันเลยปลุดออกซี้นะค่ะ ก็เลย <laughs> ก็เลยขำค่ะ <laughs> เอื้อยก็เลยมานั่งขำเออมันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่เนาะค่ะเนาะเหตุการณ์นั้นที่ว่าเราบ่ได้ตั้งใจซี้เนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นความมันขำๆมื้อเช้านี้ก็เลยเอาเสื้อใส่แล้วเพราะว่าย่างบาร์บีคิวมันขิวเนาะค่ะเนาะมันมีกลิ่นอันที่ว่าย่างติดเอื้อยก็เลยไปใส่น้ำมันเอาไว้หน่อยไว้น่ะซักเอื้อยก็เลยคิดอยากหัวค่ะ ก็เลยใช้เรื่องขำๆแบบอันสไตล์เอื้อยให้ฟัง เพิ่งเกิดขึ้นมาหยกๆเมื่อวานนี้เอง <laughs> เกิดขึ้นได้ตลอดเด้อค่ะ อย่าว่าเกิดขึ้นบ่ได้เด้อค่ะ เรื่องบางอย่างนี่เขาว่า โอ้ มันเป็นไปไม่ได้สินะค่ะเนาะ มันก็ยังเกิด ขนาดเอื้อยใส่เสื้อมาหมดมื้อเนาะค่ะเนาะ รู้จักอยู่ว่าพันหลวมค่ะ ก็ใส่ แต่ว่าพันก็ติดอยู่หมดมื้อค่ะ <laughs> บัดเอาน้องชมพู่ไปเก็บลงรถ เพราะว่าอันจักหลุดแต่มื้อเหลอ โซอันหน้าอกอันใส่เสื้อชั้นในโซหน้าอกไปเลย อัน <laughs> แอ่นอกไปอย่างดีเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ก็ใช้สภาพตัวผู้เจ้าให้ฟังให้เบิ่ง เอาแบบขำๆเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อะ คลิปนี้ก็แบบตลกๆเนาะค่ะเนาะ อันสไตล์เอื้อยตุ๊กตาอันพาฝัน ตลกที่ว่าอันเกิดขึ้นได้โดยอันโดยบังเอิญค่ะ <laughs> ก็มันก็เป็นเรื่องตลกค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ตั้งใจ ดีที่บ่ขี่ไปอันซื้อของอยู่ตะอันนำซุปเปอร์มาร์เตเนาะค่ะเนาะ ขี่ผ่านไปคนก็แต่น่ะเหลียวเบิ่งอีนายนี่เราเอ๊ะตะเลอเนี่ย เราเปิดเสื้ออันฮอดเสื้อชั้นในให้เห็นซี้นะค่ะ เมื่อวานมันเป็นอากาศดี เอื้อยก็พัน แต่ว่าเมื่อวานเอื้อยไปขี่พาน้องชมพู่ไปอันจ่ายของหั้น เอื้อยใช้ผ้าพันคอพันเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยบ่เห็น เพราะว่ามันก็หลงมันมันบ่เห็นซี้ค่ะ ถ้าเปิดก็บ่เห็นดอก <laughs> แต่ว่าก็ยังมาคิด คิดอัน คิดขำๆอันตัวผู้เจ้าว่าอัน เขาว่าจ่ายอันของกับน้องชมพู่ไปหลายที่เนาะค่ะเนาะ อันเพราะว่ามันเป็นระยะสั้นๆ มันเป็นเป็นอากาศดี เอื้อยก็เลยพันใช้แต่น้องชมพู่เมื่อวาน ถ้าว่าไปขี่แล้วซินี้บ่ได้ซื้อผ้าพันคอเนาะค่ะเนาะ เกิดมันหลุดนี่ก็ ไปเพียนน่ะมาฮอดเรือนเนาะค่ะเนาะ ย่างบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะลางเทื่อหั้น มานั่งเบิ่งมานั่งคิดผู้เดียวเลย <laughs> คิดอยากหัวค่ะ <laughs> อะ ส่ำนี้บ่ค่ะเด้อ คันผู้เหลือขำๆก็กดมาอันหาเอื้อยได้เด้อจ้ะเด้อ คันผู้เหลือฟังหมดก็ได้ <laughs> เรื่องขำๆของเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเมื่อวานจ้า เมื่อวานมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เพื่อทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลอันสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็เฮ้อ enjoy happy เนาะค่ะเนาะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองทำเด้อจ้ะเด้อ ก็อย่าไปเบิ่งผู้อื่นว่าผู้นั้นมีแบบนั้นผู้นี้เป็นแบบนี้ก็อย่าไปตามคนหลายเด้อค่ะ ตามพันหลายก็เป็นทุกข์ตัวเองเด้อจ้ะเด้อ อยู่กันเลยก็คือกันหมดค่ะ ก็เป็นอันตามใจตามตัวเองเนาะค่ะเนาะ ตามมันตามตัวเองว่างั้นเถอะจ้ะมันจั่งบ่ทุกข์ใจเนาะ เว้าแบบง่ายๆนี่ล่ะ อันขอบคุณแล้วก็อันสวัสดีเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ